เสียหาย
มีคนพิมพ์สู้ๆนะคะ คนเก่งสู้ๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ เมื่อคืนเราร้องไห้ไปแล้วนะยกหนึ่งก่อนเราจะนอนอะ คือบาง
มีงานอีกแล้วสู้ๆนะคะ
คือบางทีมันแบบ มันมันปฏิเสธไม่ได้แล้วมันก็ มีความกดดันความลำบากใจอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องงานมันก็ หลายเรื่องนะคะ มา มา ชนกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เราก็ไม่ได้เก่งแบบ เสมอไป ในวันที่เหนื่อยก็คือ กับวิดีโอคอลแล้วก็ไห้ใส่กันนะ
รักโดยไม่มีข้อแม้ ใครที่ถามว่าพี่แอนไปใจเกินร้อยไหมดูเลยนะคะถ่ายรายการอย่างเบิ้งแคปชั่นค่ะ ส่วน
เพชรตัดเพชร
ไปใจเกินร้อยมันใหม่ดูเลยนี่เลยค่ะ มีคนตอบแทนอยู่ดอกค่ะ สิไปรออยู่บ้านแดงอำเภอวาปีปทุมเด้อจ้าค่ะมื้อนี้ สู้ๆนะคะ คนเก่ง กอดกอดนะคะ มันตอบคำถามกันเองอยู่ดอก สู้ๆนะคะพี่แอนเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
ออกรายการวันไหนคะน้องแอน
เดี๋ยวจะบอกอีกทีค่ะ
กอดกอดให้กำลังใจอรดี สู้ๆนะคะ น้องแอนคนเก่งของบอส
บอสโทรมาปลุกตั้งแต่เช้าๆค่ะ กลัวแอนไม่ตื่น
รายการสดหรืออัดเทปคะ
บันทึกเทปค่ะ
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้รักแอนบอยค่ะ นะคะ take care นะคะ คนเก่งเลือดนักสู้อยู่แล้ว สู้ๆนะคะ น้องแอนคนเก่งไหนไม่ได้แบบนี้เด้
สู้ชีวิตชีวิตก็สู้กลับ
สู้ๆด้วยค่ะแม่น้องหง
อืม
สวัสดีค่ะซอ
วันนี้เราเสียงมาในโทนเสียงของ คุณแม่สิริพรนะครับผม
สู้ๆนะคะคนเก่ง
เนี่ย ถ้าวันที่เอาจริงอ่ะ ชอบเป็นอย่างเงี้ยตลอด
คิดถึงจัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเอาท่อนมาให้พี่แอนดู